มีท่านหนึ่งถามเข้ามาในเพจ ว่าทำไมทุกวันนี้มันมีแต่ข่าวร้ายๆข่าวลบๆ ทำให้รู้สึกเครียดวิตกกังวลไม่สบายใจ วันนี้อาจารย์เอจะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง อันนี้ก็ฟังต่อมาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องนี้มันจะชี้ให้เห็นว่าถึงแม้เราจะเปลี่ยนโลกใบนี้ไม่ได้ แต่เราเลือกได้ว่าเราจะรับรู้อะไร เพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดีอารมณ์ดีทุกวี่ทุกวัน เอาเข้าเรื่องเลยนะ ก็มีวัดในชนบทอยู่แห่งหนึ่ง อยู่ระหว่างการทำกำแพงวัด หลวงตาเจ้าอาวาสวัดไม่มีเงินจะจ้าง ก็เลยต้องฝึกก่อกำแพงด้วยตัวเอง ทั้งๆที่ท่านก็ไม่เคยทำมาก่อน แต่ท่านก็พยายามจนก่อกำแพงสำเร็จ พอเสร็จงานแล้วก็สังเกตเห็นว่าตรงกลางของกำแพงมีอิฐอยู่สองก้อนที่มันไม่ตรงมันนูนออกมา อยากจะรื้อทำใหม่ แต่ก็ไม่มีเงินเนาะ ค่าใช้จ่ายสูง ก็ได้แต่คิดกุ้มอกกุ้มใจหงุดหงิดอยู่คนเดียวมาตลอดหลายเดือน กลับจากบิณฑบาตทีไรก็มองเห็นอิฐสองก้อนมันนูนออกมา วันไหนมีกิจนิมนต์ข้างนอกพอกลับมาวัดก็มองเห็นอิฐสองก้อนมันนูนออกมา เห็นทีไรก็กุ้มอกกุ้มใจไม่สบายใจหงุดหงิดขัดเคือง นึกอยากจะก่อกำแพงใหม่อยู่ตลอดเวลาให้มันสวยให้มันงาม แต่พอนึกเรื่องนี้ทีไรมันก็ติดขัดตรงที่ว่าไม่มีเงิน จนกระทั่งวันหนึ่ง มีโยมคนหนึ่งมาทำบุญที่วัดแล้วก็ถามหลวงตาว่าหลวงตาก่อกำแพงก่อกำแพงเองเลยเหรอสวยดีนี่ครับ หลวงตาก็ประหลาดใจก็เลยถามว่าอ้าวโยม มองไม่เห็นหรอว่าตรงกลางของกำแพงวัดน่ะ มันมีอิฐสองก้อนน่ะมันนูนออกมา โยมผู้ชายบอกเห็นผมเห็นอยู่ว่ามีอิฐสองก้อนมันนูน แต่ว่าอิฐเกือบพันก้อนที่ก่อกำแพงก็ก่อได้ตรงดีมีระเบียบสวยงามดีนี่ครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วทุกท่านสังเกตไหม ว่าหลวงตาไม่สบายใจเพราะไปมองอิฐนูนสองก้อน ขณะที่โยมสบายตาสบายใจเพราะไปมองอิฐที่เรียงเป็นระเบียบสวยงามตาเกือบพันก้อน จากวันนั้นมาเนี่ยทุกครั้งที่หลวงตากลับมาจากบิณฑบาตหรือกลับมาจากกิจนิมนต์นอกวัด ก็จะมองกำแพงด้วยความภูมิใจว่าท่านเป็นผู้สร้างกำแพงวัดนี้ด้วยตัวเอง ทั้งๆที่ไม่เคยทำมาก่อน สบายใจ นะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน คนเราก็มักจะทะเลาะกันกับคนสนิทหรือคนใกล้ตัว บางทีก็ทะเลาะกับพ่อแม่ บางทีก็ทะเลาะกับพี่น้องกับแฟนกับลูกหลานนะ เพราะเราไปมองเพียงแค่จุดเสียเล็กๆน้อยๆเพียงสองจุด โดยลืมสิ่งดีๆมากมายที่มีให้กันตลอดระยะเวลาหลายปีที่คบหากันมา เป็นเพราะอะไร เพราะเรามัวแต่ไปเพ่งเล็ง แต่เฉพาะสิ่งที่มันมีปัญหา แล้วเราไม่ปล่อยไม่วาง ทั้งๆที่ปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เราหลงลืมไปว่าเรานี่แหละอาจจะกำลังทำลายมิตรภาพความรู้สึกดีๆ ที่ก่อร่างสร้างตัวมาเป็นระยะเวลาหลายปีให้มันพังลงมา เพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี อารมณ์ดีทุกวี่ทุกวัน เราก็ต้องหมั่นระลึกนะว่าถึงแม้เราจะเปลี่ยนโลกใบนี้ไม่ได้ แต่เราเลือกได้ว่าเราจะรับรู้เรื่องอะไร ในทำนองเดียวกัน แม้เราจะเปลี่ยนคนรอบตัวไม่ได้ แต่เราก็เปลี่ยนคนที่เราจะคบหาได้เช่นเดียวกัน อย่าไปคิดย้ายเทือกเขา ย้ายตัวเราง่ายกว่า สุดท้ายนี้อยากจะฝากท่านที่มีประสบการณ์ตรงนะ ว่าหลังจากเปลี่ยนมุมมองแล้วรู้สึกสบายตาสบายใจขึ้นได้จริงเนี่ย ยืนยันในช่องคอมเมนต์หน่อยนะ แสดงความเห็นหน่อยว่าจริง เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ประสบการณ์ตรงให้กับผู้อื่นด้วยนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ